อ่ะทั้งคู่ค่ะวัน
ครับ
นี่
นี้
นี
มาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งในฐานะบ้านใหม่
่
เป็นไงบ้าง
ครับ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นเหมือนเดิมทุกๆครั้งที่เราได้เริ่มต้นผลงานใหม่ๆยิ่งแบบอ่ะอันนี้ดีหน่อยที่เราได้เริ่มกับเข้มอย่างน้อยเราเคยเจอกันเราเคยเล่นหลายๆโปรเจกต์ด้วยกันเรารู้จังหวะกันและกันและอ่ะมันง่ายขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังตื่นเต้นเพราะ character เนี้ยในเรื่องนี้ค่ะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆทั้งตัวมุกเองแล้วก็ตัวเข้มเองด้วย จะเป็นความยากในแนวนั้นที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น
ความสนิทก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เราสนิทกันอยู่แล้วครับ
ยังไม่ได้ว่าอะไร
เราเป็นเพื่อนกันเราเจอกันตลอดอยู่แล้วแล้วพอแบบในช่วง <laughs> สัญญาของเราก็อยู่ใกล้กันอยู่แล้วแล้วพอออกมาเนี่ยเราก็พยายามหาอะไรที่มันเหมาะสมกับเราแหละแล้วก็ปรึกษากันเรื่อยๆอยู่แล้วครับมันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบคิดมากในเรื่องของการตัดสินใจร่วมกันในการทำงาน
แสดงว่าอย่างมาที่นี่ก็คุยกันว่าเฮ้ย
หน้าคุณ
ใช่ครับก็มีปรึกษากันแหละครับ
อืม
กับผู้ใหญ่ด้วย ปรึกษากัน
คือจริงๆเราก็มีการคุยกันตลอดค่ะว่าแนวโน้มเราคิดยังไงหรอในอนาคตนู่นนี่นั่นทั้งปรึกษาผู้ใหญ่เองปรึกษาตัวเราเองหรือให้ความคิดเห็นซึ่งกันและกันเองอะไรพวกนี้เรามีกันตลอดอยู่แล้วค่ะแต่ถามว่าเราคิดว่าเราจะมาเจอกันไหมเราก็ไม่ได้คิดนะ
อืม
ใช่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 
ถ้าพูดแบบตรงๆเลย
อืม
ใช่
พอมาเจอก็คือโล่งเพราะว่าทำงานด้วยกันอยู่แล้วมันเลยสบายเนาะ
พอมาเจอก็แบบ คือทุกอย่างระหว่างทางจริงๆมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะคือมุกก็โตไม่ใช่โตมาคือมุกก็ออกมาก่อนนะช่วงนึงเข้มก็เวลามันไม่ได้ตรงกัน ระหว่างทางมันก็แบบมีการผ่านโปรเจกต์นี้มาจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทุกอย่างมันมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาจนสุดท้ายมาเคาะที่เขาเราก็รู้สึก โอเคสบายใจละอย่างน้อยเรารู้จักกันแล้วเราก็ไปในทิศทางนี้ถูกแล้ว
คาดหวังกับบ้านหลังใหม่ไว้ยังไงบ้างคะ
คาดหวังไหมหนูว่าทุกคนคาดหวังแหละคาดหวังให้ทุกอย่างมันมีผลงานในอนาคตมันออกให้มันออกมาดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่กดดันตัวเองค่ะมุกก็อยากให้ทุกอย่างมันดีที่สุดเราทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราสามารถได้ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงมุกเชื่อว่าทุกๆคนเห็นความตั้งใจของเราที่อยากจะให้โปรเจกต์นี้ออกมาดี
ก็คาดหวังครับอายุก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ <laughs> มันก็เลยรู้สึกว่ามันเราก็ยังทำอะไรยังสามารถทำอะไรที่มัน แตกเขาเรียกว่าอะไร แตกต่าง จากสิ่งที่ ใช่ <laughs> ก็คาดหวังก็คาดหวังครับคาดหวังคาดหวังคาดหวังครับก็อยากให้งานที่เราได้รับครั้งนี้มันออกมาดีครับ
อืมขออนุญาตถามทั้งคู่ได้เซ็นกับช่องวันไหมคะหรือว่าเป็นอิสระ
เซ็นครับเซ็นครับ
ค่ะต้องบอกว่าด้วยโปรเจกต์นี้ค่ะเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆแล้วก็ ตรงกับสิ่งที่เรามองว่าเฮ้ยเราอยากหาประสบการณ์จริงๆแล้วมันหายากมากๆที่แบบเอ้ยวันหนึ่งเราจะได้แบบเฮ้ยเล่นโปรเจกต์ที่ใหญ่แบบนี้ได้เดินทางไปต่างประเทศได้
อืม
co-production กับต่างประเทศและร่วมแสดงกับนักแสดงต่างประเทศอีกซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ย มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วมันก็ยากกับเราจริงๆแล้วเราก็รู้สึก โอเคเราอยากได้เราอยากเล่นเราอยากลองกับประสบการณ์นี้เราก็เลือกตัดสินใจที่จะเซ็น
ก็อย่างที่ พี่ป้อนบอกแหละครับว่าโปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์ international เพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เข้ามา ซึ่งถ้าเราไม่รับไว้มันก็น่าเสียดาย เพราะฉะนั้นการที่จะได้เล่นเราก็ต้องเซ็น
มันรู้สึกการทำงานมันง่ายขึ้นไหมกับการ สัญญาไปทางช่อง
ก็เหมือนเราโตด้วยกันแหละค่ะ
อืม
คือมันมีโอกาสมาให้เราเราก็เต็มที่กับมันเราก็เติบโตไปด้วยกันตามเส้นทางนี้เราก็มีเป้าหมายของเราอย่างชัดเจนว่าคือเราก็โตกันแล้วนะคะเราก็เลือกกันประมาณนึงว่าเอ้ยเราอยากเล่นแบบไหนในวันที่เราเดินออกมาเป้าหมายของเราจริงๆคือเราอยากลองอะไรใหม่ๆแบบจริงๆเท่านั้นเองอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยโอเคมันตอบโจทย์เราก็เลือกที่จะลองเดินไปในเส้นทางนั้น
ซึ่งเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์
ใช่ครับ คือพอมาที่นี่เนี่ยต้องเล่าในเรื่องของภาพรวมแหละครับว่า อิสระทางความคิดของที่นี่เนี่ยให้เราได้เยอะมากๆ ซึ่งเราก็ถือว่ายังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่ ยังไม่ได้แบบ อยู่ในเจน
เชื่อเชื่อเชื่อ
ใช่ใช่พอมาที่นี่เราก็มาคุยกันในเรื่องของเฮ้ยถ้าเกิดว่าผมอยากทำงานแบบนี้เป็นยังไงบ้าง มันพอเป็นไปได้ไหม ผมมีแนวคิดในเรื่องของการทำงานของตัวเองเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ พี่พอโอเคไหมสำหรับที่นี่อะไรเงี้ยครับ ซึ่งที่นี่เขาก็ปล่อย
อืม
ถ้ามีโปรเจกต์อะไรที่อยากจะทำอยากจะเล่น อยากจะลองมา casting ดู
อืม
มาคุยกันดูอะไรเงี้ยครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ
อืม
เราเลือกที่จะทำงานได้ว่าเราอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมในอนาคตของตัวเองในข้างหน้าว่าจะเป็นแบบไหน
อื
แสดงว่าตอนนี้มีสิ่งที่อยากทำในหัวคือเต็มไปหมด
ม
เยอะครับ เยอะครับ เพราะว่าช่วงเวลา มันสั้นน่ะ
อืม
พอเราได้เจออะไรที่มัน ตรงกับสิ่งจริตเราหรือว่าความต้องการของเราจริง ๆ มันก็ค่อนข้างที่จะ เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย
วันเกิดมุกดาที่ผ่านมาคุณเข้มเขาก็อวยพรซะ
อ๋อ
ใช่
อืม
Happy birthday
ใช่ใช่ใช่แต่ไมค์ไม่หายแล้วนะวันนี้ไม่มีไมค์ใครหายนะฮะ ใช่ก็ birthday ครับก็ birthday ซึ่งวันนั้นเราค่อนข้างยุ่งเพราะว่าไปรับบริจาคเพื่อส่งไปให้กับ พี่น้องกับพวกพี่ก้องอะไรเงี้ยครับ ก็เกือบ ก็จำได้แหละจำได้ในทุกๆปีแต่ว่าช่วงจังหวะมันอาจจะช้าไปหน่อย
อืม
ก็ birthday ทุกๆปีปีนี้น่าจะเป็นปีที่6แล้ว
มีรูปหนูอยู่ในไอจีเขาทุกปี
ที่ birthday กันมา
อืม
รูปก็จะหน้าสดขึ้นเรื่อยๆ
นับใน IG ผม น่าจะมุกน่าจะเยอะที่สุดแหละ ใน IG ผมจริงๆ
ไอจีหนูก็เหมือนกัน
เออ
มีแต่รูปเขาเนี่ย
อืม
ถ้าขาดปีใดปีหนึ่งไปไม่ได้เลย
คงแปลก
มีทวงไหมถ้าไม่มี
เออมันคง
เออถ้าไม่มีเราทวงไหม
ก็คงแปลกใจนิดนึง
ผมคงไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว <laughs> นึกออกไหมว่าเฮ้ยมันเราคือบ้านอ่ะเราในวันสำคัญเนี่ย จริงๆช่วงเวลามันพิเศษหมดแล้วครับพอมันเป็นวันสำคัญเราก็รู้สึกว่าเรามันจำไปแล้วมันอยู่ใน memory ของเราไปทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยมันแทบจะเป็นกล้ามเนื้อที่มันทำเองโดยอัตโนมัติของตัวเองอะไรเงี้ย ไม่ต้องทวง
ถ้าหน้าสดต้องมีอนุมัติก่อน
ไม่ครับ
โอ้
ไม่
โหหนูเห็นหนูยังช็อกเลยรูปนั้นแบบเข้ม
พร้อมกันมาก
หน้าสดแบบขอบตาดำปากแห้ง
แต่ผมชอบคือผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าไม่มั่นใจในเรื่องของหน้าสด
ฉันมั่นใจไม่งั้นฉันจะหน้าสดไปทำไม
ใช่นั่นแหละ นี่ไงก็เลยเอาความมั่นใจตรงนี้มาลงให้ทุกคนได้ดู
ไม่ใช่
ใช่ไหมวะ
คือมันก็เนี่ยวันนั้นอะถือกล้องอย่างนี้เลยแล้วก็
อ่า
หนูยังจำช็อตนั้นได้เลย
ผมถ่ายสิงโตพ่นน้ำอยู่
อ่า
ผมถ่ายสิงโตอยู่แล้วผมก็ มุกก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมผม
อ่า
เออเตี้ย
ยืนอยู่ขั้นบันไดไม่ได้เตี้ยไม่ได้ ผมอยู่ขั้นบันไดที่สูงกว่าแล้วก็ถ่ายแล้วผมก็มองมาแล้วผมก็สะกิดแล้วกดถ่ายพอดี
อ่า เออ
ซึ่งก็เป็นรูปเดียวที่
ใช้ได้
นี่แหละวันเกิด นี่คือรูปวันเกิด
no filter เลย
ไม่เราจะผมไม่ค่อยฟิลเตอร์อยู่แล้ว
อ่า
เออ
อ่าอ่า
ใช่ผมก็ได้เอาอันนี้
แสดงว่าเรารอดนะรอดอ่ะขนาดแบบว่าหน้าสด no filter ยังรอด
สวยอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
พูดกับเขาสิ
สวยอยู่แล้ว ผมพูดมาหลายปีมาก ผมชมคำว่าสวยเนี่ยแบบหลายปีมากๆแล้ว
อ่าอ่า อ่าอ่าเราเจ้าของใบหน้าเป็นไงบ้างคะ
หนูโอเคหนูแค่ตกใจ แวบแรกหนูเฮ้ยมันเอารูปนี้จริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยพอคิดแล้ววันนั้นอะ
แล้วผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ารูปผมที่อยู่ในโทรศัพท์มุกอะ
ไอ้รูปไม่ดีมันจะออกมาทั้งหมด
เป็นแบบไหน
อ่า
ปกติหนูจะเก็บไว้เพราะหนูรักษาภาพลักษณ์
อ่า อ่า เออ
เดี๋ยว ไม่ทันละ ไม่ทัน
หนูเล่นหนูก็ลงรูปดีๆเท่านั้นแหละ
เออ อ่าโอ้ยลงรูปดีๆด้วยนะเข้ม
รูปผมไม่ดีตรงไหน
ก็รูปแบบนอนอยู่ในกองอ้าปากน้ำลายย้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า อ่า
นอน
ไม่ลงรูปนั้นจะไม่ลง
ในกองนอน กอดหมอนอย่างเงี้ย
อ่า
มีหมดพี่แพนก็อยู่
อืม
ค่ะ
บรรยากาศของเข้มมุกก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เหมือนเดิม
ก็
เออ
อืม
ความ6 ปีมันเป็นยังไงบ้างสำหรับคู่เรา
มันมีอะไร
หมายถึงว่าความเป็นเพื่อน6 ปี
อ่า
มันเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นแบบนี้เลยครับ เอารายละเอียด รายละเอียดขอโทษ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 
ขอ detail หน่อย
ผมฟ้องพี่เขานะว่าพี่ขโมยไมค์เขามา ผมจะประกาศให้ทุกคนได้ทราบว่า
ไม่ต้องพูดชื่อสื่อ
พี่ โอเค
เรามองหน้ากันก็พอ
โอเคโอเค
เอ็ม
ไม่รู้ว่าตอนนี้หาเจอหรือยังนะตอนนี้ยังหาเจอ
คืนเขาไปแล้ว
ความสนิทก็ แทบจะไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับในเรื่องของถ้าแค่หายไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะจะรู้แล้วว่าน่าจะเจอเรื่องอะไรที่มันไม่ดีก็จะแบบตามกันตลอดว่าเอ๊ะวันนี้โอเคช่วงนี้โอเคไหมเป็นไงบ้าง
อ่าอ่า อ่า อ่า
ก็คือใส่ใจกัน
จริงๆเราเป็นการใส่ใจกันเงียบๆนะคะ
ใช่ใช่
คือเราอ่ะจะไม่ใช่คนที่อยู่ดีๆมาคุยกันหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีกลิ่นอะไรแปลกๆเรา
กินอะไร
ฮะ
ไม่ใช่เวลามันจะมีคนสนิทกันอ่ะเวลามันจะมีความ
อ่าอ่า
พฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
อ่าอ่า
พฤติกรรมที่เปลี่ยนเราก็จะ ไลน์ไปหาพี่หนิงอะ
อ่ะ
ใช่
อ่าอ่า
เออรู้ซิปแล้ว
โอเคกว่า
อ่าอ่า
ไม่ใช่ เราก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเป็นห่วงของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะผ่านเป็นวงกลมจนเดี๋ยวสักพักจนเราจะไปถึงเขาเองว่าแบบ
อ่า อืม
เราก็แบบนั่งคุย
อืม
อะไร
ผมเป็นคนที่อธิบายไม่เก่ง
อ่า
และเป็นคนที่พูดตรงมากแล้วก็เวลาที่
อ่า ใช่ตรงเกิน
เราเกิดอะไรในภาวะร่างกายเราพยายามเลี่ยงหลายๆอย่างที่เราไม่อยากปะทะ
อ่า
กับความรู้สึกของคนอื่นเพราะบางทีเราพูดไปโดยที่เราไม่ทันได้คิดอะไรเงี้ยเราไม่ใช่ไม่ทันได้คิดช้าหรือคิดแบบว่าเอ๊ะคำนี้มันควรที่เป็นคำอื่นที่มันดูดีกว่านี้อะไรเงี้ย
อ่า
เราก็จะลองปรึกษาว่าอันนี้มันเราทำถูกไหมอะไรเงี้ยบางทีก็จะถ้าเกิดว่าอยู่กับมุกมุกก็จะให้คำปรึกษาที่ดีกว่ามีรายละเอียดในการตอบที่ดีกว่าผมเยอะ
อ่า อืม
ใช่ใช่บางทีเราจะพูดโดยที่ เราเป็นคนแบบนี้มาแบบนานแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้อง
เข้มเข้ม
อยู่กับมุกเราไม่ต้องระวัง
อ่า
เป็นตัวของตัวเองได้
ใช่ใช่ใช่
เข้มเขาเรียกว่าพูดไม่เก่งแต่รักหมดใจ
พูดไม่เก่งแต่เราหัวใจเสิร์ฟจิ้นเหรอครับ
อ่า
เสิร์ฟจิ้นเหรอครับ
แล้วเวลาทะเลาะกันนี่แม่ประสานรอยร้าวบ่อยไหมคะ
ไม่เคยทะเลาะครับเพราะ
หนูไม่
อุ้ยไม่ทะเลาะกันด้วยเหรอ
ว่าผมไม่เคยชนะอยู่แล้ว
เอ้าเออ
ก็เลยไม่
ก็เลยไม่เลือกที่จะไม่
เรียกว่าทะเลาะ
อย่าเสี่ยงถ้ามันจะเสี่ยงเราต้องออกมาจากตรงนั้น
ทะเลาะ อ๋อ
ใช่ใช่ไม่เคยทะเลาะครับ
แสดงว่ามันเคยผ่าน
เราลดการปะทะเนาะเราไม่เอาความปะทะ
ลด ใช่ใช่ใช่ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
แสดงที่บอกไม่เสี่ยงเลยมันต้องเคยผ่านวิกฤต มันต้องมีการผ่านวิกฤตตรงนั้นก่อนไหมเออ
มันต้องมีวิกฤตมาสักครั้งหนึ่งใช่ไหมหรือยังไง
ไม่มี
คือเราคุยกันตรงมาก
ใช่ครับคุยแบบ
แบบเวลาถึงเวลาถ้าคุยจริงๆอ่ะ ก็คุยซีเรียสเลยอ่ะจะไม่
ใช่ใช่
ถามว่าเล่นไหมเราก็จะตอบกลับแบบแรงแรงไม่ได้แรงอย่างนั้นนะคะแรงแบบ
คือตรง
ความจริงมาตรฐานคือแบบ
อืมอืมอืม
อืม
ความเป็นจริงคืออันนี้คุณต้องเข้าใจ
อืม
ใช่เพราะว่าผมอ่ะ
อ่า
พูด ความจริงได้อย่างเดียว mindset คือแบบอ๋อมันต้องพูดเรื่องจริง
อ่าอ่า
ทั้งหมดอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่มันแบบ ไม่เข้าใจอ่ะลองอธิบายให้หน่อยได้ไหมอะไร
แสดงว่ามิตรภาพของเรามันจะมีการพูดเปิดใจทั้งหมดพูดความจริงทั้งหมด
ใช่ค่ะเหมือนเวลา อ่ะ ช่วงหนึ่งเขาอาจจะอยู่ในมูดหนึ่ง ถึงเวลาเราก็แค่ได้แค่เตือนเขาพูดกับเขาว่ามันเป็นอย่างนี้นะแบบนี้นะ
เมื่อไหร่ที่ผมติดหรือ introvert จัด
อืม
มันจะเป็นเรื่องลำบากใจสำหรับคนรอบข้างแหละเพราะว่าผมจะไม่ค่อยเอาอะไร
เหมือนช่วงเขาบ้าคลั่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จะแบบปิดตัวเองไปเลยอะไรเงี้ย
มันก็จะมีแบบช่วงนั่งคุย
เออ
อ่า
จับเข่าคุย
จับเขาคุยเลยเหรอ
จับเขาคุย
ใช่ใช่ใช่อย่างการทำงานหลายๆอย่างที่เราแบบ
ก็จะเป็นเว
เฮ้ยนี่คือตัวเราแต่มุกจะเข้าใจแต่ว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจแล้วกลัวก็คือ
อืม
save ให้กันนะว่า
อืม
เฮ้ยอันนี้มันเราทำด้วยกันได้แต่ข้างนอกเราทำไม่ได้นะอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ใช่ทำไม่ได้หรอกแค่แบบลองปรับดูไหมอะไรเงี้ย
ใช่มุกรู้สึกว่ามิตรภาพของเรามันคือการเป็นห่วงกันและกัน
ขออนุญาตถามนิดนึง
อืม
ป้องกันให้กัน
อืมห่วง
อืม
ใช่
กันป้องกัน
พอสนิทกันมากพอแบบพูดกันตรงๆทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเคยมีแบบ เสียน้ำตาให้กันบ้างไหมคะ
ไม่เคยแต่อาจจะรู้สึกจุก
อุ๊ยมาแล้วหนึ่งมาอารมณ์มาแล้ว
อารมณ์
หนูไม่รู้นะว่าเขาจะจุกหรือเปล่าแต่
ผมเป็นคนแบบ
ยิ่งกว่าเสียน้ำตานะ
หนูรู้สึกว่าบางอย่างที่หนูพูดหนูก็เป็นคนที่ตรง
อ่าฮะ
ถ้าถึงเวลาที่จำเป็นจะต้องตรง
อืม
หนูก็เลือกที่จะพูดตรงๆเพื่อให้คุณต้อง
รู้สึก
อืม
โดยที่เราไม่ได้มีเจตนา
อืม
แต่มันคือความจริงครับมันคือความจริงเรา คือเวลาเรางอแงเราก็จะแบบไม่เรามันคือสิ่งที่เราอยากได้ยินอ่ะคือหลายๆสิ่งที่เราไปอยู่ในพื้นที่ที่
อืม
คนอวยก็จะอวยเยอะคนที่แบบพยายามบอกแต่ว่ามันไม่ได้ตรงกับความรู้สึกเราซึ่งคำตอบเหมือนกันนั่นแหละแต่เราก็จะเลือกฟังในสิ่งที่มันตรงกับจริตเราหรือความรู้สึกความต้องการของเราจริงๆซึ่งผมสามารถบอกผมตรงๆได้
อืม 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 อืม
บอกตรงๆได้แต่มันก็จะมีน้อยด้วยความเกรงใจของหลายๆคนก็จะไม่กล้าบอกเราตรงๆกลัวว่าเราจะไม่เหมือนเดิมกับเขากลัวว่าเราจะเป็นแบบนู้นแบบนี้แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยทั้งพี่หนิงทั้งมุกทั้งเพื่อนที่อยู่ใกล้ชิดกันที่อยู่กันได้เพราะการแบบเตือนกันตรงๆว่าตอนเนี้ยเริ่มเข้าภาวะที่
อืม
ไม่น่ารักแล้วนะ
อืม
จะไม่น่ารักแล้วนะถ้ายังทำแบบนี้ต่อไปอะไรเงี้ย
เหมือนเขาเป็นคนหนึ่งในไม่กี่คนในชีวิตที่ถ้าเขาพูดปุ๊บเราพร้อมที่จะแบบว่าเชื่อเราก็แบบอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ถือว่าเป็น มันเป็น safe zone
ต้องเหตุผล
เออ
เราต้องมีเหตุผล
ซึ่งเขากองมาแล้ว
อืม
เขากองมาแล้ว
ก็คือเป็น safe zone ให้กันได้ดีเลย
ใช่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  คือก่อนหน้านี้เราเหมือนแบบ พอเข้มเป็นคนที่ต้องดูแบบแข็งแรงตลอด
อืม
โดยที่แบบไม่รู้ความรู้สึกตัวเอง
อ่าอ่า
ดูแข็งแรงเนี่ยอะไรก็ทำได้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 โดยที่ไม่รู้ว่าได้จริงๆไหมอะไรเงี้ย ก็อยู่ด้วยกันก็จะแบบเราก็จะอ่อนแอได้
อื
ถ้า
ม
อ่อนแอ
สมมติว่า ต่างคนต่างมีแฟนเราจะห่วงเขาในด้านนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนบ้าง
ถ้าของมุกเองอ่ะผมว่าเขาดูของตัวเองมาดีแล้วแหละก่อนที่จะเป็นแฟนกับใคร
อุ๊ยมันมีเสียงอะเข้ม
ส่วนของเรา เราก็ต้องกรองของเราดีแล้วแหละการห่วงมันก็เลยแบบ
ไม่มี
ไม่มีถ้าคุณเลือกแล้วมันก็คือดีที่สุดสำหรับคุณแล้วอะไร
อ่า
เขาเคยพามาหาบ้างไหมหรืออะไรเงี้ย
ไม่เคย
พามาให้ทำความรู้จักอะไรแบบนี้บ้างไหม
ใจเย็นๆนะคะทุกคน
ใจเย็นนะคะทุกคน
เฮ้ยอุ้ยมันมีเสียงแทรก
ก็ถือว่าเป็น safe zone เป็นเพื่อน
เป็น safe zone เป็น safe zone ใช่ใช่คือคนเรามันมีหลายมิตินะในเรื่องงานในเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรไงมัน
สนิทเป็น safe zone ที่ดีต่อกัน
อืมอืม
มีหลายมิติ แล้วแต่ว่าช่วงจังหวะนั้นเราเจอกับ มุมมองไหน
อืม
มากกว่าแล้วก็จะคุยกันเรื่องนั้นได้ดี
คือ อืม เหมือนเราทิ้งตัวใส่กันได้อะไรแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ทิ้งตัวใส่กันได้ส่วนใหญ่ผม
อืม เอาเอาเอา
<laughs> ส่วนใหญ่ผม
ใช่
เออ
เออ
เออ โอเคไหม
อ่ะสุดท้ายถ้าอยากรู้ว่าถ้าทุกวันเนี้ยความนิยามความเป็นเข้มมุกอะสำหรับคืออะไรสำหรับเราสองคน
อืม
มิตรภาพที่ดี ใช้คำว่า
คำถาม
เรา
อะไรอ่ะ
นางงามมาก
คือมัน
มันเป็นคนในบ้านไปแล้วอะ
ใช่
อ่า
นึกออกไหมเป็นคนแบบในบ้านไปแล้วซึ่งบางทีเราก็อาจจะมองข้ามเพราะความสนิท
อืม อืม
อืม
เราอาจจะมองไม่เห็น ในบางอารมณ์เพราะว่ามันอยู่ใกล้ชิดเรามากๆแต่เมื่อไหร่ที่เราแบบอ่อนแอเราจะเห็นเขาอยู่เสมอ ใช่ใช่ใช่ มันเลยแบบให้คำนิยามได้ยากเพราะเราก็อยู่กันแบบนี้มาแบบนานแล้ว
เนาะ
ไม่หายแล้วครับแค่มุกไม่หายไปจากกันหรอก
เออ เนาะซีรีส์กลับมาแฟนๆก็ยังฟินยังจิ้นกับเข้มมุกได้อยู่เหมือนเดิม
ความเป็นเข้มมุกอยู่
ใช่ค่ะแต่ว่าจะเจอเราในรูปแบบใหม่เราอาจจะไม่ได้มากันหวานเจี๊ยบเราอาจจะมา
อืม อ่า
กันในแนวแบบ
งาน
โอ้
ที่ดุดัน
อ่าอ่า
เออมาอีกแนวหนึ่งเป็นเคมีใหม่ๆจะไม่ได้มาแบบหวานเจี๊ยบจะเป็นความน่ารักในอีกแบบหนึ่งแทน
อ่า
อาจจะแข็งๆใส่กันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ